อาการปวดหลังกับอาการปวดเข่าเกิดจากโรคกระดูกพรุนใช่หรือไม่นะคะ 40 อัพสุขภาพยังดีกับ Healthy นันวันนี้มาไขข้อข้องใจกับคำถามหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อาการปวดเข่านะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นอาการของข้อเข่าเสื่อมนะคะและมักไม่ใช่อาการของโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วส่วนอาการปวดหลังเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะส่วนใหญ่นะคะอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงอาจต้องระวังว่าจะเป็น กระดูกสันหลังยุบหักจากกระดูกพรุนนะคะแต่ที่พบบ่อยกว่าก็คืออาการปวดหลังที่เกิดจากกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือเกิดจากปวดกล้ามเนื้อบริเวณหลังนะคะโดยในผู้ป่วยหนึ่งรายเนี่ยจะมีหลายสาเหตุนะคะที่ทำให้มีอาการปวดหลังที่ซ่อนอยู่นะคะโรคกระดูกพรุนคือได้ชื่อว่าเป็นภัยเงียบนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็มักจะไม่มีอาการใดๆจนกว่าจะเกิดกระดูกหักนะคะถึงรู้ว่าตัวเองเป็นกระดูกพรุนนะแล้วถ้าปวดหลังจึงควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุต่อไปนะคะติดตามข้อมูลดีๆเพื่อสุขภาพ กับ Healthy นันนะคะและพบกับนันที่คลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ